สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาผัดคะน้าหมูกรอบกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เปิดไฟก่อนนะคะ คะน้าหมูกรอบนะคะ แบบบ้านๆนะคะ แบบบ้านเรานะคะ หมูกรอบก็แบบบ้านเรานะคะ คุณผู้ชม <laughs> กระทะหาให้ร้อนนะคะ น้ำมันค่ะ น้ำมันนี่เราก็เหลือจากการทอดหมูนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ จะได้หอมๆนะคะ หมูเราไปทอดนะคะ วันนี้เราเลือกหมูสามชั้นนะคะ มาทอดนะคะ สามชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เราก็มาหาทอดแล้วเรามาหั่นเป็นคำๆนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาทอดอีกครั้งนึงค่ะ อันนี้เหลือไปแต่งหน้านิดนะคะ ทอดให้มันแซ่บๆอีกหน่อยนะคะ ให้หมูแซ่บๆอีกหน่อย ปิดไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวมันกระเด็นนะคะ ขณะที่รอหมูนะคะ มาดูคะน้าของเรานะคะ คะน้าของเราวันนี้ร้อยกรัมนะคะ คะน้าบ้านเราปลูกเองนะคะ เด็ดจากต้นมาใหม่ๆค่ะ สดสะอาดและปลอดภัยนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ อร่อยนะคะ ผัดใหม่ๆนะคะ สดใหม่นะคะ ผัดแล้วกินเลยนะคะ อย่าทิ้งเอาไว้ เอาละค่ะ หมูเราก็เริ่ม เราก็เริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมนะคะ กระเทียมกับพริกนะคะ กระเทียมนะคะ ห้า ห้ากลีบนะคะ พริกสองเม็ดนะคะ คะน้ากรอบแบบบ้านเรานะคะ คะน้าหมูกรอบนะคะ แบบบ้านเรานะคะ วันนี้เราใช้หมู หมูเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เป็นสามชั้นนะคะ เราไม่ต้องกินหมูเยอะนะคะ กินข้าว กินข้าวนิดเดียวแล้วก็กินผักเยอะหน่อยค่ะ นะคะ ผัดอย่างไรให้อร่อยนะคะ ใส่แซบลงไปก่อนนะคะ คุณผู้ชม น้ำปลาหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำ น้ำซีอิ๊วนะคะ หนึ่งช้อนนะคะ เอาหมู เอา เอาผักลงไปค่ะ คะน้านี่มันสุกง่ายนะคะ เราเอาผักลงไปก่อนค่ะ นะคะ เปิดไฟให้แรงนิดนะคะ เราจะผัดแบบแห้งนะคะ เดี๋ยวน้ำก็จะออกมาหน่อยนะคะ ค่ะ ไฟกลางนะคะ อย่าให้แรงมากนะคะ เดี๋ยวกระทะจะไหม้นะคะ หอมหรือยังคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ คะน้าสดใหม่ค่ะ บ้านเราปลูกเองค่ะ ปลูกได้เยอะเลยค่ะ กินไม่ทันเลยค่ะ นะคะ ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ เขาก็จะโตช้านะคะ พอเริ่มจะหมดแล้วก็เพาะใหม่ค่ะ นะคะ ซีอิ๊วใส่ไปให้หมดค่ะ เราไม่ต้องกินเค็มมากนะคะ คุณผู้ชม กินแล่มๆค่ะ นะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบเค็มก็ไปหยอดเอานะคะ ค่ะ แล้วผัดแค่คะน้า คะน้าสุกง่ายนะคะ คุณผู้ชม ความอร่อยก็จะอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ปิด ปิดนิดนะคะ ให้อบอวนค่ะ ดับไฟค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ ได้เวลากินแล้วค่ะ <laughs> เวลาที่ชอบมาก ได้เวลากินนะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ ตักเสิร์ฟนะคะ คะน้าสดใหม่นะคะวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณผู้ชม เราชอบคนติดตามค่ะ ติดตามให้เราด้วยนะคะ สะอาดสดปลอดภัยค่ะ นะคะ อ่าละค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปกินได้เลยค่ะ ไปกินกับเรานะคะ แต่งหน้าหมูตรงนี้สักนิดหนึ่ง หมูนิ่มๆนะคะ หมูนิ่มๆ แต่งหน้าสักนิดหนึ่ง อร่อยค่ะ แล้วผัดแห้งๆนะคะ อร่อยนะคะ คุณผู้ชม ป่าไปกินกับเราค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ติดตามนะคะ เราชอบคนติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ